สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวอ้อยทิพย์ดารา ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ณ โอกาสนี้จะขอนำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประกอบการพิจารณาเพื่อขอรับรางวัล อันทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award การศึกษาพิเศษระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ นวัตกรรมที่ครูอ้อยคิดค้นขึ้นมานั้น มีชื่อว่าชุดฝึกการจำแนกร่วมกับเทคนิคการสอนแบบวิเคราะห์งาน Task Analysis สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ นวัตกรรมชุดนี้เกิดมาจากการใช้ทั้งความรู้ ทักษะประสบการณ์ และความคิดสร้างสรรค์ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพัฒนาการของผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา อายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง ปีที่ครูอ้อยดูแลอยู่นั่นเองค่ะ จุดเริ่มต้นของการคิดค้นนวัตกรรม เริ่มจากที่ครูอ้อยสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ทำงานที่ได้รับมอบหมายไม่สำเร็จ ตาและมือไม่สัมพันธ์กัน ไม่มองงานที่กำลังทำอยู่ ไม่สามารถจดจำลำดับขั้นตอนในการเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ ส่งผลให้ไม่เกิดการเรียนรู้และการเชื่อมโยงความรู้อย่างแท้จริง ดังนั้นครูอ้อยจึงต้องหาวิธีสอนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาได้เรียนรู้และจดจำให้ได้ดียิ่งขึ้น วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของนวัตกรรมมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรก เพื่อพัฒนาชุดฝึกการจำแนกร่วมกับการวิเคราะห์งาน ข้อ สอง เพื่อเปรียบเทียบความสามารถด้านการจำแนกของนักเรียน ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน และข้อ สาม เพื่อศึกษาพฤติกรรมการจำแนกร่วมกับการวิเคราะห์งานของนักเรียน เครื่องมือที่ใช้ในนวัตกรรมนี้ได้แก่ หนึ่ง สื่อชุดฝึกการจำแนกจำนวน สี่ ชุด สอง แผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ที่ใช้วิธีการสอนแบบวิเคราะห์งาน Task Analysis ร่วมกับสื่อชุดฝึกการจำแนก สาม แบบทดสอบทักษะการจำแนกจำนวน ยี่สิบ ข้อ และ สี่ แบบสังเกตพฤติกรรมการจำแนกร่วมกับการวิเคราะห์งานจำนวน สี่ ชุด เรามาดูวิธีการสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือกันค่ะ เครื่องมือที่หนึ่ง สื่อชุดฝึกทักษะการจำแนกจำนวน สี่ ชุดฝึก ได้แก่ ชุดฝึกที่หนึ่ง จำแนกแยกสี ได้แก่ สื่อเก็บหอยหรรษา สื่อตะกร้าแยกสี และสื่อตะกร้าสีฝึกสมาธิ ชุดฝึกที่สอง จำแนกจับคู่ ได้แก่ สื่อกล่องมหัศจรรย์เลขาคณิตหรรษา สื่อกล่องมหัศจรรย์ผลไม้หรรษา และสื่อกล่องมหัศจรรย์ผักหรรษา ชุดฝึกที่สาม จำแนกจัดกลุ่ม ได้แก่ สื่อตะกร้าแยกเลขาคณิต สื่อแปลงผักหรรษา และสื่อตู้เสื้อผ้าหรรษา ชุดฝึกที่สี่ จำแนกแยกแยะ ได้แก่ สื่อจำแนกสัตว์บกและสัตว์น้ำ และสื่อครูอ้อยสอนจำแนก เครื่องมือที่สอง แผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ที่ใช้วิธีการสอนแบบวิเคราะห์งาน Task Analysis ร่วมกับสื่อชุดฝึกการจำแนก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ออกแบบขึ้นให้สอดคล้องตามหลักสูตรสถานศึกษา เครื่องมือที่สาม แบบทดสอบวัดความรู้ทักษะการจำแนกจำนวน ยี่สิบ ข้อ เพื่อทดสอบความสามารถระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน เครื่องมือที่สี่ แบบสังเกตพฤติกรรมการจำแนกจำนวน สี่ ชุด ซึ่งออกแบบมาให้สังเกตพฤติกรรมการจำแนก สอดคล้องกับชุดฝึกการจำแนกที่ครูอ้อยผลิตขึ้น เมื่อได้เครื่องมือของนวัตกรรมแล้ว ครูอ้อยได้ดำเนินการหาคุณภาพเครื่องมือ ก่อนนำไปใช้จริงกับนักเรียน โดยตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหา พิจารณาความสอดคล้องระหว่างเนื้อหากับจุดประสงค์หรือเป้าหมายของนวัตกรรมที่ต้องการวัด ประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน สาม ท่าน ที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านการศึกษาพิเศษ คำนวณหาค่าดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี เอาละค่ะ เมื่อเครื่องมือของนวัตกรรมของเราพร้อมแล้ว เราไปดูการนำนวัตกรรมไปใช้กับนักเรียนของเรากันเลยค่ะ ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม หนึ่ง มีการพัฒนาชุดฝึกการจำแนกและแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ ที เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และจัดทำเป็นคู่มือชุดฝึกการจำแนก สอง ผลจากการใช้ชุดฝึกการจำแนกร่วมกับเทคนิคการสอนแบบวิเคราะห์งาน ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านความสามารถด้านการจำแนก หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนจากการทำแบบทดสอบ สาม ผลจากการศึกษาพฤติกรรมการจำแนกร่วมกับการวิเคราะห์งานของนักเรียน พบว่าในระยะเส้นฐาน นักเรียนมีพฤติกรรมการจำแนกร่วมกับการวิเคราะห์งานน้อยมาก ดำเนินการไม่เป็นไปตามขั้นตอนของการวิเคราะห์งาน ต่อมาในระยะใช้ชุดฝึกการจำแนกร่วมกับการวิเคราะห์งาน นักเรียนสามารถจำแนกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นตามลำดับ จนสามารถทำได้ด้วยตนเอง ส่วนในระยะติดตามพบว่านักเรียนสามารถจำแนกสิ่งของต่างๆได้ โดยใช้หลักการวิเคราะห์งาน และทำงานดังกล่าวจนบรรลุเป้าหมายได้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง